ถ้าผมไม่ยื่นกุญแจให้ แล้วผมจะเช็ครถผมอยู่ตลอดเวลานะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นเครื่องดักฟังนะครับจนมาวันหนึ่ง
ประเด็นเครื่องดักฟังครับ
ผมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรื่องราวต่างๆทำไมมัน อยู่ที่บ้านกกอกทำไมมันเห็นไปหมดอะไรไปหมด ผมก็เลย คือด้วยความที่เราก็ระวังตัวอยู่แล้วว่าเรื่องต่างๆ มันจะเข้ามาในบ้านแม้กระทั่งการติดกล้องทีวีวงจรปิดพวกนี้มันจะอยู่นี่หมด
เดี๋ยวขอเสริมนิดนึงครับตอนที่เจอวันที่5พฤศจิกายนนะครับวันที่เจอเนี่ยลุงพลก็ไม่รู้ว่าของใครก็คิดว่าจะเก็บไว้ไปคืนให้เจ้าของแล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นเครื่องดักฟัง
ครับ ครับ
นะครับมารู้อีกทีวันหลัง นะครับ
ก็ประมาณว่า
ไม่
วันนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดเหตุการณ์อะไรแปลกๆนะทำไมเหตุเกิดที่บ้านกกอกอยู่ที่อื่นทำไมเป็นเรื่องเป็นราวคุยกันได้เป็นเรื่องเป็นราวไงผมก็เลย
ไม่ FC
คือต้องตรวจสอบแล้วแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันรู้ไปหมดเห็นไปหมด ผมก็เลยให้ทางยูทูบเบอร์เนี่ยเขาไปดูที่รถปรากฏว่าเอาเครื่องนี้มา search ทาง Google ให้เขา search ดูทาง Google ซึ่งเขาตรวจสอบเองนะผมนั่งอยู่ในบ้านผมไม่เห็นอะไร แล้วป้าแตนก็เลยเอาเครื่องมาให้ผมดูว่านี่คือเครื่องดักฟัง ครับ
ป้าแตนนะคะอยากพูดอะไรไหมคะ
พูดเรื่องอะไร
เมื่อกี้มี FC อะไรนะฮะ
อ๋อ
อึดอัดใจหรือเป็นยังไงบ้างไหมคะป้าแตนได้รับผลกระทบยังไงไหมคะ
จริงๆก็ห่วงลุงมาก่อนนะลุงเนาะ ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือจริงๆอ่ะเป็นห่วงลุงนะเพราะว่า หลายๆเรื่องที่ออกมาจริงๆเราเป็นชาวบ้านธรรมดา มันมีผลกระทบ ในเรื่องที่ว่า มันมีข่าวบางหลายๆอย่างเนาะที่เราดูข่าวดูอะไรมันไม่ตรงไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เรื่องทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเราพยายามนิ่งแล้วก็ไม่โต้ตอบใครทั้งนั้นอ่ะใครอยากจะเอาทัวร์มาลงหรืออะไรเงี้ยแล้วก็จะ อย่างเงี้ย นะแต่มันคือจริงๆเราอยากอยู่แบบชาวบ้านอ่ะ แบบนี้อยู่ของเราอย่างนี้แหละ ไม่ต้องมาเป็นดาราไม่ต้องอะไร
อันนี้ไอ้กรณีเครื่องดักฟังนะครับ คือ ช่วงที่ผมได้เอาเครื่องดักฟังมาให้สื่อดูนะครับแต่ละช่องที่ขอดูนะครับว่าเครื่องดักฟังมีลักษณะอย่างไรเอาไปตรวจสอบมีบาร์โค้ดมีซิมนะครับมีเงินเหลือในเครื่องนะครับอันนี้ เรียนให้ทราบว่าซิมนั้นเจอแล้วนะครับ ต้องรอให้ คือเราได้เข้าไปหาเจ้าหน้าที่แล้วเนาะ
ทุกอย่าง ใช่
เข้าไปหาเจ้าหน้าที่แล้วแต่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำว่าต้องได้รับความเสียหายก่อนเขาถึงจะอนุญาตทำใบแจ้งความออกมาแล้วก็ให้เราขออนุญาตนำซิมดังกล่าวไปตรวจสอบที่ ของศูนย์ครับ อันนี้เจอแล้วครับซิมเจอแล้วครับ
ขั้นตอนของตำรวจต่อไปอะค่ะเรื่องป่าไม้ลุงพลตำรวจเรียกเข้าไปพบหรือยังคะหรือว่าขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงถ้าเขามายึดไม้ไป
อันนี้ทางเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เมื่อวานคุณวีระสายแก้วนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะครับท่านบอกว่าให้ ไม้ท่อนดังกล่าวเนี่ยคงไว้ที่บ้านลุงก่อน คือให้ผู้ใหญ่ดูแลแต่ฝากไว้ที่บ้านลุงครับคือต้องรอให้ทุกอย่างมันถึงที่สุดก่อนนะครับ
คุณพลคะขอถามเพิ่มเติมในเรื่องคดีนิดนึงพอดีว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยมีการไลฟ์สดนะคะ
ครับ
แฉว่าในเน็ตนะคะมี การของน้องชมพู่
ครับ
มันอาจจะเป็นขบวนการที่เกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์ที่ได้ค่าตอบแทนหลัก10 ล้านบาทตรงนี้ลุงมองเรื่องนี้ยังไงอะคะ
อันนี้เราก็ต้อง ไปดูนะครับว่าสิ่งที่ ทุกคนนะครับที่เขาสงสัยกันเนาะว่ามันมีเกี่ยวกับไสยศาสตร์เข้ามาข้องเกี่ยวไหมอันนี้ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาทำหน้าที่อยู่นะครับ
ในมุมมองของลุงมันเป็นไปได้ไหมคะกับการที่นำเด็ก ในอายุที่ขนาดชมพู่เนี่ยไปทำพิธีตัดเหล็กไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับผมว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวหรอกนะไม่น่าจะเกี่ยวแบบประเภททำแบบนี้ซึ่งมี ก็คงมีคนที่เขา มีความรู้ด้านนี้เขาก็บอกแล้วว่าชมพู่เป็นเด็กบริสุทธิ์
อืม
ไม่สามารถทำไปทำอย่างอื่นได้ครับ
อืมในส่วนตัวลุงตอนนี้ก็ไม่มีความกังวลอะไรเลยเกี่ยวกับคดีใช่ไหมคะ
อันนี้ผมต้องบอกว่าผมดีใจด้วยซ้ำถ้ามีข่าวบอกว่าจับได้แน่ๆคนร้ายนี่ผมดีใจมากๆครับส่วนผมก็ไม่ได้กังวลครับเรื่องไสยศาสตร์ผมเชื่อว่าไสยศาสตร์กับวิทยาศาสตร์คู่กันอยู่แล้วครับ
เมื่อคืนก็ยังนอนหลับดีนะคะลุง
นอนหลับดีครับเมื่อคืนตื่น6 โมงเช้าครับ ครับ
หากย้อนเวลากลับไปได้ลุงพลกับป้าแตนอยาก โด่งดังเหมือนเดิมหรืออยากกลับไปเป็นชาวบ้านเหมือนเดิมที่เราเคยอยู่
ถ้าย้อนเวลาได้ลุงพลป้าแตนอยู่ สบายๆถ้าย้อนเวลาดูก็ ที่ผมอยู่ผมเชื่อว่าคนบางคนอาจจะรับไม่ได้ แต่ผมอยู่ได้ลูกผมอยู่ได้ป้าแตนอยู่ได้โอเค ครับยินดีครับ
เอานะครับในวันแถลงข่าววันนี้นะครับผมก็เรายูทูบเบอร์แล้วก็สำนักงาน ผู้สื่อข่าวหลักนะครับผมมาชมเยอะแยะเลยนะครับผม
ปกติที่ นักข่าวเข้ามาได้ปกติที่นักข่าวเข้ามาปกติอย่างพี่แนนก่อนสัมภาษณ์พี่แนนเขาก็ถามก่อนอยู่แล้วก็ทำผมตัวปกติครับ ครับครับประมาณนั้น ประมาณนั้นเนาะ เราทำเหมือนเดิมอ่ะ เดี๋ยวบางทีพูดไปอ่ะ สัมภาษณ์บางทีมันหลุดนะผมตรงเลยนะ บางทีมันตอบตรงเกินไปผมก็จะสัมภาษณ์
เมื่อกี้เหมือนจะร้องไห้
หลายเรื่อง
ถึงจะลองผูกแขนเมื่อเช้านึกว่าซึ้งเลย มาผูกแขนแต่เช้า
เอานะครับในวันแถลงข่าววันนี้นะครับผมก็เรายูทูบเบอร์แล้วก็สำนักงาน ผู้สื่อข่าวหลักนะครับผมมาชมเยอะแยะเลยนะครับผม
ปกติที่ นักข่าวเข้ามาได้ปกติที่นักข่าวเข้ามาปกติอย่างพี่แนนก่อนสัมภาษณ์พี่แนนเขาก็ถามก่อนอยู่แล้วก็ทำผมตัวปกติครับ ครับครับ
ลุงก็จะบอกเองว่าประเด็นนี้ขอ
ประมาณนั้น ประมาณนั้นเนาะ เราทำเหมือนเดิมอ่ะ
ลุงพลอาจจะถูกดำเนินคดี
เดี๋ยวบางทีพูดไปอ่ะ สัมภาษณ์บางทีมันหลุดนะผมตรงเลยนะ บางทีมันตอบตรงเกินไปผมก็จะสัมภาษณ์
เมื่อกี้เหมือนจะร้องไห้
ถึงจะลองผูกแขนเมื่อเช้านึกว่าซึ้งเลย มาผูกแขนแต่เช้า
ถามมัน ทำไมอยากรู้จังเรื่องบัญชีผมก็บอกแล้วว่า ผมจะแถลงต่อเมื่อเทเสร็จแล้วปูนเสร็จแล้วผมจะแถลงรายละเอียดทุกอย่างต่างๆ
ทำทุกอย่าง
แต่ที่ว่า
คลิปตลอดนะเราเป็นคลิปบอกแล้วเขาก็ถ่ายคลิป
มันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่สื่อนะที่พยายามกดดันผมนะ พี่ก็น่าจะเห็นว่ามันคืออะไรที่บ้านกอกเนี่ย หนักกว่าสื่ออีก อ่ะอันนี้บอกตรงนะหนักกว่าสื่ออีกนะ ทุกวันแล้วผมแบบ ผมเนี่ยเข้าห้องเนี่ยสวดอิติปิโส108ไม่พอ
อันนี้หลังจากบรรยากาศ
ผมต้องเปิดคาถาชินบัญชรกล่อมจนหลับ
การ ให้สัมภาษณ์สื่อแบบเป็นทางการแล้วนะครับ
บางทีก็ คาถามหาจักรพรรดิ เร่งเข้าไปอีกกว่าจะหลับ แต่ถามว่าหลับปกติก็ปกติครับคือพยายามที่ไม่เครียด จริงๆพยายามที่ไม่เครียดผมก็ไม่เครียดผมบอก ใจเย็นๆคิดว่า
ให้สัมภาษณ์แบบสบายๆนะครับ
ถ้าพื้นเสร็จ ทุกอย่างก็จะจบเพราะเราจะต้องเอามาเปิดเผยหมดทุกอย่างครับ
หลังจากแถลงการไปแล้วนะครับผมลุงพลก็ทักทายกับ
ก็คุยเรื่องเครียด ก็วันนี้ได้เอามาคุยเนี่ยก็ถือว่าระดับหนึ่งครับก็เหลืออย่างเดียวก็คือชี้แจงรายละเอียด
สื่อหลักเรื่อยๆนะครับผม
ชี้แจงละเอียด
ต่างๆครับ
ลุงตอนนี้เบิกมา3 รอบนี่จ่ายค่าปูนไปหมดหรือยังอะคะ
จะไปมัดจำปูน200,000ครับ
ยังไม่ได้
ก็ยังเหลือ ค่าช่างพื้นขันเนี่ย104,000 บาท ก็อยู่ในยอดที่เหลือ300,000นั่นแหละครับ
ยังเหลืออีกไหม
แล้วก็จะมีเงินที่เหลือต่างหากอยู่ครับที่เบิกออกมา300,000นั่นแหละครับ
นะครับ
เมื่อกี้ได้มีการคุยกับพระอาจารย์สมบัติหรือยังว่า
วันนี้ผมเชิญสื่อนะผมเข้าไปกับทนายเนี่ยสื่อก็ตามเข้าไปเฉยไปเจอพี่อยู่สวนยางนะ
ตอนแรกนึกแต่ว่านึกว่ารอกันแล้วเราไม่เห็นมีใคร
ครับ ผมนึกว่าพี่เข้าไปกันแล้วนะ
ไม่เห็นเป้ก็มาทีหลัง
ผมบอกแล้วให้ไปฟังด้วยกันผมบอก
บอกเขาอยู่
พี่ออยผมก็บอกเนาะให้เข้าไปด้วยกันนะ เพราะว่าผมรอทนายรัชพลมา พออยากให้ทนายรัชพลเข้าไปฟังด้วยว่าพระอาจารย์ท่านจะพูดเหมือนเดิมไหมว่าท่านจะไม่รับท่านก็บอกท่านพูดไปแล้วว่าท่านไม่รับ
คือพระอาจารย์พี่ยันก็ดีเหมือนเดิม
ผมก็เลยให้ทนายซึ่งมีความรู้ด้านกฎหมายเข้าไปรับฟัง ให้ได้ฟังด้วยหูตัวเองอ่ะไม่ใช่ฟังแต่หูให้ตาเห็นด้วยว่าอาจารย์พูดจริงนะครับ
แล้วคุยกันว่าไงตกลงแล้วท่านบอกให้คำแนะนำว่าไง
ท่านให้คำแนะนำว่า สามารถเอามา ทำห้องน้ำที่วัดกกอกนี้ได้หรือแม้กระทั่งว่าถ้ามันเหลือเยอะก็
เก่า ทำหลังคา
หลังคาครับเพราะว่าหลังศาลาการมาเรียนหลังที่อยู่ข้ามสะพานไปเนี่ยมันรั่ว
มี FC จะเลี้ยงนะก๋วยเตี๋ยวนักข่าวด้วย
ถ้านั่งอยู่ในฝนตกมันจะรั่วลงข้างล่าง
ทานข้าวกันหรือยัง
สื่อก็ยังดีกับผมเหมือนเดิมเนาะ
ไม่ทานข้าวเลี้ยงข้าว
ดีเหมือนเดิม
โอเคครับครับ
มีเงื่อนไขอะไรไหมถ้าจะเข้ามาสัมภาษณ์
ครับ ก็อย่างกรณีที่ สื่อใหญ่มาเนี่ยสื่อไม่อยากจะให้ยูทูบเบอร์
อันนี้เป็นการคุยนอก หลังจากให้สื่อ
ถ่ายร่วมก็บอกผม
คุย
คำว่าบอกผม
ไปแล้วนะครับ
ก็จะขอความร่วมมือแค่นั้นเองครับไม่ใช่ว่าผมไม่ไปจำกัดไม่ให้เขาถ่ายนะแต่ก็ขอความร่วมมือคืออยู่ห่างหน่อยให้สื่อใหญ่เข้ามาอย่างเงี้ยประมาณนั้นครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
เข้าใจกันได้ดีนะครับระหว่างสื่อใหญ่กับลุงพล
ทานข้าวกันหมดแล้วใช่ไหมคะ ถ้ายังไม่ทานเนี่ย FC
เคลียร์ความเข้าใจกันนะครับผม สื่อใหญ่ก็เหมือนเดิมนะครับผมทักทายเคลียร์ใจกันแล้วนะครับ เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แยกย้ายกันออกมานะครับผม ก็มา เรา ยูทูบเบอร์แล้วก็แหล่งข่าวใหญ่นะครับผมทีวีช่องใหญ่ๆก็กระจายกำลังกันออกมาหมดแล้วนะครับทีนี้ทยอยกันออกมา เรื่อยๆนะครับผม คือมาเคลียร์ใจลุงก็บอกแล้วนะครับว่าไม่ได้จำกัดนะครับ ถ้าอยากให้ สัมภาษณ์แล้วก็ให้ YouTube ถอยออกไปไกลอีกนิดนึงก็ลุงก็จะคุยให้นะครับ คุยกับยูทูบเบอร์
สงสัยนี่จะคิดถึงเรามากกว่า นี่น่าจะคิดถึงเรามากกว่า
อันหาอยู่
แคปเอายังครับ แคปหมดยังครับ
ยอดเต็ม
ยอดเต็มอยู่ที่ ยอดเต็มจะตัวนี้ครับ ส่วนกระดาษ A4 ตัวนี้ก็คือ statement นะครับในการโอนเข้ามาของ FC แต่ละท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น9 บาท 10 บาท 19 บาท 20 บาท 25 บาทมีหมดครับ เข้าใจ
ตอนนี้แถลงการนะครับผม ยอดค่าใช้จ่ายของภูหลวงนะครับ
ลงเลยจะได้ขอมั้ง
วันนี้
ที่ลุงพลแถลงไปบอกว่าอยู่